สวัสดีเพื่อนๆ โอ้วันนี้มาเจอแอปตัวนี้นะครับ มาแรงมากๆเลยครับ ทำภาพเหมือนนะครับ เหมือนมากนะครับ เหมือนแบบเหมือนเกินนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรีวิวแอปนะครับ แอปชื่ออะไรนะฮะ แอปชื่อว่า New Profile Pic สะกดตามนี้เลยนะครับ ของผมใช้ iPhone นะ รู้สึกว่า Android ก็จะมีนะครับ แล้วมาดูตรงนี้สิครับ อันดับ 3 เลยนะครับ โอ้โห กำลังมาแรงเลยครับตอนนี้ไต่อันดับพรวดพลาดพรวดพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ เปิดเลยนะครับ ปึ๊บ เปิดมา เราใช้ตัวฟรีได้นะครับ แล้วมันก็จะมีตัวเสียตังค์นะครับ ตอนแรกมันจะขึ้นแบบให้เราจ่ายตังค์อะ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ปิดไปเลยครับ เราไม่จ่ายนะครับ ทีนี้เราไปเลือกรูปมาได้เลยนะครับ ใช้ง่ายๆนะครับ เราต้องเลือกรูปมาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ถ่ายได้นะครับ หรือว่าจะเลือกเอาเองนะครับ ผมเลือกเอาเองนะครับ เดี๋ยวเอารูปแบบเท่ๆก่อนนะครับ เอารูปไปยุ้ยแล้วกัน ทีนี้ คุณต้องการที่จะเข้าถึงรูปภาพ อ๋อ เลือกรายการที่เลือกปัจจุบัน โอเค ปึ๊บ รอครับ รอ มันโหลดนะครับ ดูสิเหมือนขนาดไหน โอ้โห อันนี้สวยกว่าตัวจริงอีก <laughs> มัน อันนี้ครับ มันสามารถมีอะไรให้เราเล่นอีกไหม เดี๋ยวผมลองเลือก ไม่มีนะครับ ไม่มีแล้ว ก็คือทำมาแค่นี้ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถกดเซฟได้เลย ซึ่งเราสามารถเลือกเพิ่มได้นะ เดี๋ยวดูอันอื่นนะครับ อันนี้อันแรกเนาะ อันต่อไป อุ้ย สวยจังเลยอ่ะ อันต่อไปครับ อันนี้ อาจจะมีโฆษณานะครับ ก็ต้องนิดนึงครับ เขาเป็นรายได้เขานะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ โอ้โห <laughs> ยุ้ยปากเจอดีจังเลย เซ็กซี่นะครับ อีกอันหนึ่ง โอ้โห อันนี้ก็สวย เดี๋ยวมาดูมอตรงนี้นะครับ มอตรงนี้น่าจะเป็นตัวโปรนะครับ เอามอตรงนี้ มีอีกนะ มีให้เลือกอีก แต่ว่าโฆษณาก็มาเรื่อยๆนะครับ ต่อไป มีประมาณใช้ฟรีประมาณ 1 2 3 4 5 6 อัน โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลยเนาะ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ตรงนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็กดลงเครื่องครับ ไม่ต้องกดแชร์นะครับ เพื่อป้องกันข้อมูลของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูในอัลบั้ม ปึ๊บ มาแล้ว เดี๋ยวจะเซฟอันอื่นแล้วก็เทียบให้ดูนะครับ โอเค ผมเซฟมาแล้ว เดี๋ยวให้ดู แหม ผมเซฟทีละอันเลย ก็จะมีอันปกตินะครับ อันนี้คืออันปกติ อันแรก อันที่2นะครับ อันที่3 อันที่ 4 ผมชอบอันนี้มากเลย อันที่ 4 เนี่ยปากเจอดี อันที่ 5 อันที่ 6 อันที่ 7 โอเค อันนี้ ประมาณนี้นะครับ มันจะเปลี่ยน background นะ 5 6 กับ 7 เนี่ย โอเค แต่ว่าอันเนี้ยเด็ดสุด ไปลองเล่นดูนะครับ กำลังมาแรงเลยนะครับ เดี๋ยวกระแสมันจะ down นะ ใครยังไม่เล่นไปเล่นเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย